สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่า
คู่กัดสะบัดข่าว
ว
วันศุกร์แบบนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขมากๆ
มีความสุขด้วยคึกคักด้วยแล้วก็อย่าลืมส่งไลน์มาคุยกันด้วยบางทีสุดสัปดาห์แล้วไงบางคนเริ่มเปลี้ยเริ่มล้าเริ่มหมดแรงแต่อึบไว้ก่อน
ใช่ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อึบไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้หยุดกันแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมนอกจากส่งข้อความไลน์มาคุยกันนะครับอย่างหนึ่งก็คือปัญหาของกรุงเทพมหานครใครที่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะไปเลือกตั้งหรือใครอยากจะแชร์เรื่องของปัญหาในกรุงเทพก็ติดกันมาติดอะไรติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานคร
ค่ะ
ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมบอกปัญหาของคุณแล้วก็ติดแฮชแท็กกันมาใน Facebook ของคุณผู้ชมนั่นแหละ
หรือว่าใครเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วไปที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะพื้นที่จัดแสดงกิจกรรมเรียนผู้ว่ามหานครของไทยรัฐทีวี
อืมเอางี้ละกันคุณผู้ชมร่วมโครงการมันง่ายมากๆแค่ติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครนะครับแล้วก็ส่งปัญหาของท่านมาที่นี่ก็ได้นะครับเพจมนุษย์กรุงเทพอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกัน
ไปกดไลค์ไว้เลย
เอาละฮะแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันด้วย
แล้วจากนั้นก็ พิมพ์ พิมพ์ปัญหามาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยติดแฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานคร
อันนี้สำคัญ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเรารวบรวมมาค่ะรวบรวมปัญหาที่ชาวกรุงสะท้อนกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวนำเสนอให้กับผู้ว่าคนต่อไปได้ช่วยจัดการแก้ไขค่ะ
อืม ก็สุดสัปดาห์นี้จะรู้แล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้น
อ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด
เพื่อนบ้านภาวาหนุ่มคลั่งควงมีดบุกบ้านคนอื่นแถมอาละวาดโวยวายเสียงดังข่มขู่อีกต่างหากเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
วงการสงฆ์ยังระอุมีพระสงฆ์เสพยาบ้าจนประสาทหลอนคิดว่าจะมีคนมาตามค่ะชาวบ้านทนไม่ไหวแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับกุม
เหตุระทึกครับชายคนนี้ควงมีดพับชิงทรัพย์พนักงานขายยาตำรวจสภ.แม่ปิงตามแกะรอยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาเลยค่ะ
ครับมาติดตามข่าวสารกันในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูเรื่องนี้เป็นเหตุระทึกจริงๆมีผู้ชายคนหนึ่งคลั่งมาเลยคุ้มคลั่งยาลักษณะเหมือนประมาณว่าพูดคุยไม่รู้เรื่อง
จริง ค่ะ
ถืออาวุธมาด้วย
อุ้ย
แล้วเขานะพูดจาไม่รู้เรื่องอย่างเดียวไม่พอข่มขู่คนในบ้านบอกเปิดเลยเปิดให้เข้าไปดูในบ้านเพราะว่ามีหมายค้นมา
อุ้ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอตำรวจต้องตามมาจับครับ
โอ้ วิ
เนี่ยมาแบบเนี้ย
อุ้ยตกใจสิคะ
มาเป็นเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นสีเขียว
โอ้ยคุณ
ใส่หมวกด้วย
มันไม่ได้น่าตกใจตรงขาสั้นสีเขียวตกใจตรงมือเขาเนี่ยเขาถืออะไรมา
แต่ ถือมีดพระโอ้โหเล่มเบิ่มเลยครับ
เออ อุ้ย
มาแบบนี้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของบ้านนั่นแหละ เหตุมันเกิดที่อำเภอเมืองขอนแก่นครับหลังจากเย็นวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมามีชายเสพยาจนคลุ้มคลั่งแล้วบุกมาที่บ้านหลังนี้
โอ้โห
บุกมาอย่างเดียวไม่พออย่างที่เห็นเอะอะโวยวายข่มขู่สารพัด
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกกับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้น
เฮ้ย
ที่ผ่านมาชายคนนี้เคยบุกเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเจ้าของบ้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจแล้วด้วยนะแต่ตำรวจกว่าจะมา
เออ เออ
คนร้ายคนนี้มันก็หนีไปแล้วไง
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณชนะคุณผู้ชม
ครับ
เวลาที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านนะผู้ชายคนนี้ก็มักจะตะโกนด่าด้วย
อืม
ทั้งๆที่คนในบ้านเนี้ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาเลยอะ
นี่ดูดิ
เพราะฉะนั้น คนในบ้านก็เลยต้องอยู่อย่างหวาดระแวงอะ
อ๋อนี่คือครั้งก่อนครั้งก่อนใช่ไหม่
ใช
แต่กางเกงตัวเดิมป่ะเนี่ยสีเขียวจำได้
คือ <laughs> เออมันก็เด่นดีนะแต่ยังไงรู้ไหมคือคนที่บ้านเขาก็หวาดระแวงกลัวค่ะ
เออ อืม
เลยว่าต้องไปแจ้งความที่สภ.บ้านเป็ดเอาไว้ซะหน่อยงั้นไปฟังเจ้าของบ้านเขาพูดถึงความเดือดร้อนนี้ค่ะ
ตอนช่วงหกโมงเย็นเนาะช่วงเกิดเหตุที่เขาจะบุกเข้ามาเขาก็ขับมาปกติแหละก็มาด่ามาอะไร ขากลับเขาก็วนรถกลับมามาจอดฝั่งตรงข้ามเขาก็ถือมีดเปิดประตูเข้ามาเลย ถือมีดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาข่มขู่คนในบ้าน บอกว่าไปเอาเงินมาคืนเขาอะไรประมาณนี้แหละ
เงินที่เขาว่านี่เงินอะไรพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเนี่ยมาบอกว่าผมไปแจ้งตำรวจตั้งทีมตำรวจปลอมมาจับเขาเพื่อขู่เอาเงินเขาเขาเสียไปสองสามหมื่นเขาอยากได้คืนประมาณนี้แหละที่ผมจับใจความได้นะในตามในคลิปที่ผมโพสต์อ่ะ
เขาได้ทำลายข้าวของหรืออะไร
ยังยังครับเดี๋ยวมีแค่เอามีดแบบฟันประตูรั้วเคาะรั้วอะไรแถวๆนี้แหละแต่ว่าเข้ามาข้างในก็ไม่ได้ทำอะไรก็มีแค่ท่าทางข่มขู่เฉย
อาจจะยังไม่ได้รับอันตรายแต่แบบนี้ต้องตัดไฟแต่ต้นลม
ใช่ค่ะ
ตำรวจสภ.บ้านเป็ดก็นำกำลังเข้าควบคุมตัวนายปิยชาติหมู่เมืองสองชื่อเล่นชื่อเฮง
โอ้ยไม่เฮงแล้วตอนเนี้ย
โอ้จับเฮงไปก่อนเฮงมาแล้วก็นี่มาสไตล์เดิมหมวกแบบนี้แต่เสื้อเปลี่ยนสี
เออ โอ้โห ค่ะ กางเกงก็เปลี่ยนด้วย
ส่วนกางเกงเขียวไม่ได้ใส่มาแล้วนะ
โอ้เปลี่ยน
แต่จำได้หมวกแบบนี้แหละ อ่ะจับได้พร้อมกับของกลางคืออาวุธมีดปลายแหลมแล้วก็มีดอิโต้สองเล่มที่บ้านพักแล้วทำไงต่อตรวจปัสสาวะเลย
เป็นไง
โอ้ยม่วงสิครับ
โอ้โห
โอ้โห ม่วงไม่น่าแล้วไม่ง่วงเลย ม่วงมาแบบนี้เจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าก่อเหตุจริงแล้วก็เสพยาบ้ามาสองเม็ดก่อนก่อเหตุเขาอ้างว่าแบบนี้คู่กรณีเนี่ยติดหนี้พ่อเขาเมื่อหลายปีก่อนก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตแล้วก็ถูกครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยทำคุณไสยใส่เลยทำให้ตัวเขาสติไม่ดี
เออ อ๋อ
แล้วยังไงอ่ะเขาบอกยังแลบลิ้นใส่อีก โมโหเนี่ย
เออ
แลบลิ้นปิ้นตาใส่เขาเหรอแบบนี้มันยั่วยวนกันนี่หว่าก็เลยบุกไปก่อเหตุแบบนี้ครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเป็นข้อมูลจากทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะส่วนด้านพันตำรวจโทสุทัศน์ไพบูลย์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.บ้านเป็ดบอกว่าผู้เสียหายทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างค่ะ
อืม
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เคยทำงานรับจ้างก่อสร้างกับผู้เสียหายเมื่อสามปีก่อน
อ๋อเคยรู้จักเหรอ
เคยรู้จักเคยทำงานด้วยกันมาตำรวจบอกแบบนั้นแต่คาดว่าปมก่อเหตุเนี่ยมาจากการเสพยาเสพติดจนหลอน
เออ อืม
หลอนเนี่ยก็เลยคิดว่าตัวเองถูกถูกทำคุณไสยใส่จนเป็นบ้า
โอ้
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาทั้งหมดสี่ข้อหานะคะก็คือเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
ยังไง ครับ
ข้อหาบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
อืม
ข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
นี่
และอีกหนึ่งข้อหาคือพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เนี่ยในจังหวะนี้ไปชี้ชี้หน้าเขาบอกว่าเหมือนกับบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยไปแลบลิ้นใส่เขาแหลบแหลบแหลบมันจะมันใส่ซะหรอกว่าอย่างนี้
โอ้อันนั้นนี่นี่ โอ้โห
อ้าวแม่ของผู้ก่อเหตุคนนี้ยอมรับว่าลูกชายน่ะติดยาเสพติดมานานหลายปี
อืม
เคยห้ามแล้วนะนอกจากลูกจะไม่ฟังแล้วตีแม่ด้วย
อุ้ย
ทำร้ายแม่ด้วย
ค่ะ
แม่บอกเองนะวันนี้ดีใจมากที่ตำรวจจับกุมลูกได้
โอ
โอ้โห
้ หัวอกแม่เนาะแต่ว่าแสดงว่าอาการหนักแหละแม่พูดแบบนี้
เออ แม่ขอร้องเลย จับไปเอาไปบำบัดให้ทีแม่ก็ไม่ไหวจะจัดการแล้วเหมือนกัน
เนี่ยเพราะยาเสพติดแท้ๆนะ
อืม
ทำให้คนดีๆเป็นบ้าเป็นอะไรไปหมดแล้วเลยอะค่ะ
อืม
งั้นเล่าให้ฟังก็ย้ำเตือนกันตรงนี้ห่างไกลยาเสพติดเข้าไว้แต่ก็ไม่วายคุณผู้ชมมีเรื่องราวอีกแล้วที่มาจากยาเสพติด
ครับ
มาดูเรื่องราวของคนคนนี้คือเสพยาจนหลอนแล้วก็ไปทำลายข้าวของในวัด
อืม
คนที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยเป็นพระนะคะ
โอ้โห
ชาวบ้านบอกอย่างนี้ต้องจับแล้วค่ะ คุณผู้ชมเรื่องนี้เดือดอีกแล้วค่ะฝ่ายปกครองความมั่นคงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายก็นำกำลังบุกไปที่สำนักสงฆ์ภายในหมู่บ้านป่าเมียงหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านได้แจ้งว่าพระวันชัยปัญญาทิพย์อายุห้าสิบปีรูปนี้แหละค่ะ
ครับ
เมายาบ้าอาละวาดส่งเสียงโวยวาย
กี่เม็ดเนี่ย
ปากเนี่ยก็พร่ำบ่นว่ามีคนจะตามมาฆ่าตามมาฆ่า
หลอนแล้วไง
หลอนสิคะคุณ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพระวันชัยก็วิ่งหลบไปในกุฏินะแต่ตำรวจก็ตามเข้าไปตรวจค่ะไปเจอเนี่ยค่ะคุณหลักฐานอย่างดีเลย
อืม อืม
ซองบุหรี่ที่บรรจุยาบ้ายี่สิบเอ็ดเม็ดซุกซ่อนอยู่ในกล่องโทรศัพท์ค่ะ
โอ้
ก็ก็จะจำได้มีกี่เม็ด
ตุ๊ปีตุ๊ปีอันนี้มีกี่เม็ด นี่มีกี่เม็ดเนี่ย
ในนี้มีกี่เม็ดครับตัวพี่ครับ
มีประมาณกี่เม็ด
กี่เม็ด ก็ก็จะจำได้มีกี่เม็ดเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาต
จำได้ว่ามีกี่เม็ด
ผมขออนุญาตตัวพี่ถือนี่ก่อนอ่า ถือถือไว้ถือไว้ตัวพี่ถือไว้ เจอกล้องกับอุปกรณ์นะครับในในนี้ครับ
มีมีมีเดี๋ยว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 
อุปกรณ์การสืบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังนะ
โอ้ย
โอ้นี่จับกุม
หลักฐานเลย
คาหนังคาเขาเลยคุณชิสา
ใช่ค่ะ
คือพระวันชัยนะครับยังอยู่ในอาการแบบเมายาบ้าแหละพูดจาวกไปวนมาแต่ตัวเขาเองก็ยอมรับว่านี่ของอาตมาเองแหละ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็ฮะก็เลยนิมนต์ไปตรวจร่างกาย
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
ชัดเจน
อ่ะจากนั้นนะครับก็นำตัวไปให้ทางเจ้าคณะตำบลทำการสึกก่อน
ค่ะ
แล้วก็ส่งตัวพร้อมกับของกลางก็คือยาบ้าดำเนินคดีที่สภ.แม่จันครับคุณชิสา
และนับวันเนี่ยนะคะ ข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็มีมาอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืม
ล่าสุดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เราเรียกย่อๆ พศ พศ
อ่า
พศ ตั้งสายด่วนแล้วค่ะ หนึ่งสามเจ็ดสี่ รับเรื่องร้องเรียนถ้าหากพบพระมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ โดยหลังรับแจ้งเนี่ยค่ะ ทางกอรมนของแต่ละจังหวัดจะประสานฝ่ายปกครอง แล้วก็พระวิญญาธิการหรือตำรวจพระเข้าไปดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
อืม
อ่ะ หนึ่งสามเจ็ดสี่ หนึ่งสามเจ็ดสี่ ท่องไว้มีอะไรก็โทรร้องเรียนได้เลยนะคะ
ครับผม ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการร้องเรียนนะ
ค่ะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมีชายคนหนึ่งใช้มีดมีดพกนี่แหละครับเอาไปข่มขู่พนักงานร้านขายยาแล้วทำการจี้ชิงทรัพย์ได้เงินเป็นหมื่นดูซิว่าตำรวจตามจับได้ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเสียงดังถ้าเสียงดังจะแทงให้ยับเลย ถ้าจะคุยกันนิ่งๆนั่ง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 ใจเย็นเย็นผมจะเอาแต่สตางค์ผมไม่เอาบัตรเบิร์ไว้นั้นผมขอแต่สตางค์
โอเคพันเดียวได้ไหม
มา ตอนนี้
โอเคทำไปเลยค่ะ
มา โอเค
โอ้ระทึกนะแต่ทำเป็นเหมือนพูดดีๆเรียบร้อยนี่นี่พกเอามีดออกมาปั๊บ
โอ้ ค่ะ เออ
เสียงดังจะแทงให้ยับเลย
โอ้โหพนักงานร้านตกใจว้ายกลัว
อุ๊ยกรี๊ดดัง
คุยนิ่งๆ
กลัว แต่นี่นี่อยู่จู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 อย่าเสียงดังมาเอาแค่เงินไม่ได้มาเอาอะไรบัตรเบิดผมไม่เอาผมเอาแค่เงินครับ
นั่ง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 ใจเย็นเย็น ผมจะเอาแต่สตางค์ผมไม่เอาบัตรเบิร์ไว้นั้น ผมขอแต่สตางค์
อุ้ยดูพูดดูพูดเพราะ
ดูทำเป็นพูดดีแต่พฤติกรรมที่ทำมันไม่ดีเลยครับ
เนี่ยค่ะหยิบเอาแบบนี้
ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านขายยาบันทึกไว้ได้อย่างชัดเจนนะคุณชิสา
ค่ะคุณ
พื้นที่ตรงนี้คือตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยฮะในช่วงของการก่อเหตุรูปร่างรูปพรรณสันฐานของคนร้ายชัดเจนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนี้นะครับยังรู้ด้วยว่าคนร้ายน่ะหลบหนีไปทางไหนเพราะว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดในส่วนอื่นๆด้วยครับคุณชิสา
ใช่ค่ะโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อค่ำวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้เองนะคะ
ถ้าเสียงดัง ถ้าเสียง
อืม
แต่หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรแม่ปิงเร่งแกะรอยเลยค่ะสุดท้ายไปจับได้นะเขาอยู่ที่หอพักอำเภอหางดง
ดังจะแทงให้ยับเลย
นี่
จับได้เมื่อวานเนี่ยนี่สภาพคุณผู้ชมคะ
นี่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  โอ้โห
นายคนนี้ชื่อว่าอลงกรณ์พดุงพันธ์อายุสี่สิบแปดปีนะ
อืม
ถามเลยว่าทำจริงไหมเจ้าตัวสารภาพค่ะว่าก่อเหตุจริง
โอ้
จากนั้นตำรวจก็ไปเลยคุมตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนต่อไปนะคะ
ครับ
ถามว่าอะอลงกรณ์เหตุการณ์เป็นไงไหนเล่าสิ
อืม
อลงกรณ์บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดูลาดเลาก่อน
อืม โอ้
ว่าเออตรงนี้นี่ก่อเหตุได้ไหม
เออ
ปรากฏว่าเออมองไปในร้านเนี่ยมีผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายอยู่คนเดียวไง
อา
สบโอกาสเลยเดินเข้าไปค่ะ โดยพกอาวุธมีดเนี่ยไปข่มขู่ชิงทรัพย์ด้วย
นี่ นี่
อะไรที่หยิบหยิบเงินในกระเป๋าเนี่ยได้ไป หกพัน นะคะคุณ
โอ้โหหกพันเยอะนะน่ะ
เออแล้วจากนั้นอ่ะเขาก็ขี่รถหลบหนีไป เอาเงิน หกพัน เนี่ยไปซื้อมือถือ
เอาไปซื้อมือถือ
เฮ้ยทำไมอ่ะมันจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอนี่คือเหตุผลที่เขาบอกกับตำรวจแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะเพราะว่านางสาวสุดารัตน์อายุวิวัฒน์ผู้เสียหายเนี่ย
ครับ อืม
ให้การบอกว่าผู้ต้องหาชิงเงินสดไป หนึ่งหมื่น บาท
เฮ้ยมันหายไป
อ้าว
สี่พัน
ตัวเลขไม่ตรงกันแล้ว
อ้าวจากการตรวจสอบประวัตินะครับยังพบว่านายอลงกรณ์เนี่ยเคยถูกดำเนินคดีลักทรัพย์และชิงทรัพย์มาหลายครั้งเรียกได้ว่าเจ็บแล้วไม่จำออกมาก็มาก่อเหตุอีก
โอ้โหซ้ำซ้อนกันไป
เบื้องต้นนะครับตำรวจตั้งข้อหาลักทรัพย์ในยามค่ำคืนโดยมีอาวุธแล้วก็ใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไป
อืมนะเป็นเรื่องเป็นราว
อืม ไอ้เรื่องของการทำผิดซ้ำซ้อนเนี่ย
ค่ะ
จะทำยังไงถึงจะแก้ไขได้ทีนะ
ก็ต้องให้มีบทลงโทษที่เข็ดหลาบที่รุนแรงนะ
อืม ครับ
เรื่องแบบนี้ก็ต้องเป็นหูเป็นตาฝากทางด้านกฎหมายอะไรกันไปด้วยนะคะแต่คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องของการโจรกรรมเท่านั้นที่น่ากลัวเพื่อนบ้านบางทีก็ทำให้เราไม่ได้หลับได้นอนนะ
เฮ้ย
คืออยากจะร้องเพลงดีดกีตาร์ให้เราฟังก็ทำได้เหรอคะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
โอ
โอ้โห
้ยังจะมีฉันอยู
นี่คุณเค่ลิ้มไปกับเขาด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงฉัน
ได้
<laughs> นี่
จัดให้
ต่อคาราโอเกะเป็นเพลงเลยนะแหม non-stop เลยเหรอ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน คือเขาร้องเพลงอย่างมีความสุขก็จริง
ค่ะก็ใช่แล้วร้องเพราะด้วยอันนี้ก็ยอมรับ
อ่ะก็ไม่ได้ว่ากัน
แต่ปัญหามันคือเที่ยงคืนแล้ว
อุ้ย
คนจะนอนเข้าใจไหม
อุ้ย
นี่ยังมาดีดกีตาร์ร้องเพลงดังลั่นกันแบบนี้
ครับ
ชาวบ้านเขาอยู่ไม่ได้ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปสิคะคุณ
โอ้
นะคะแล้วก็ต้องมานั่งฟังแบบนี้ทุกวันทุกวันเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
จริงดิ
return part สามก็เลยนำคลิปเนี่ยลงมาเลยมาโพสต์ในเพจเลยแล้วแคปชั่นว่า
เออ เออ
เที่ยงคืนดังพอดีหรือดังเกินไป
อืม
แถมบอกพิกัดด้วยว่าเกิดอยู่ที่เอกชัยสามสิบสี่แยกสองจอมทองบางขุนเทียนเนี่ยนะคะ
โอ้
อุ้ยชาวบ้านแถวนั้นบอกประจำอ่ะคุณชนะ
เนี่ย ก็มาร้องเพลงกันแบบนี้เป็นประจำ
ค่ะ
เห็นบอกว่าอันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะผมไม่ได้ไปปักปำนะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีการเล่นพนันกันหน้าบ้านด้วย
อ้าว
โอ้โห เอาเอาเอาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจควรจะต้องลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันหน่อยนะครับ
เออ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ฝากนะคะทางตำรวจตรวจสอบกันอีกทีนึงเพราะชาวบ้านเขาบอกแจ้งไปแล้วรอบนึงเหมือนกัน
อืม เนาะ เอออ่ะ
นะคะอย่าให้มันหายเงียบนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตาโบนะคะ
ใช่ไม่ได้นอนนะครับ
ไม่ได้นอน ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับมาเรื่องนี้กันบ้างทางม้าลายเนี่ยเราก็จะต้องเดินข้ามถนนแต่บางทีเราก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะแล้วที่สำคัญคนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาก็ควรต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเจอบางทางม้าลายต้องช้าๆระวังไม่อย่างนั้นจะเกิดอุบัติเหตุครับ โอ
อุ้ย้
อ้าวบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เนี่ย ค่ะ
เหตุมันเกิดแถวแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีกรุงเทพ
แล้ว
อือหือ
ดูค่ะ
เนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยทางม้าลายเนี่ยมีไฟเขียวไฟแดง
อ่า
สำหรับอะไรสำหรับคนข้ามทางด้วย
ให้คนข้าม แล้วดูค่ะเนี่ยไฟแดงชัดเลยว่าไฟแดงให้รถหยุดแล้วคนข้ามได้
โอ้โห
อุ้ยแต่ว่าชนกันกลางสี่แยกเอ่อดังทางม้าลายเลยอ่ะจะเอาอะไรมาเถียงอ่ะทีเนี้ย
อืม โอ้เป็นเป็นห่วงมากๆเลยนะเพราะคนที่โดนชนดูแล้วอายุน่าจะเยอะด้วยอ่ะ
นั่นสิคะ
เนี่ยฮะเอาจ้ริงๆนะอันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการขับรถถ้าเจอทางม้าลายต่อให้
โอ
ไม่มีคนเดินข้าม
ค่ะ
ก็ควรจะต้องชะลอนะคุณชิสา
นิดนึงดูคนข้ามถนนด้วยนะคะเพราะว่าก็สำคัญเหมือนกันนะคะเรื่องอุบัติเหตุพวกนี้ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นกับใครอยู่แล้วนะคะอ่ะมาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยอยู่ที่ขอนแก่น
อืม ใช่ อืม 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 ครับ
รถบรรทุกหินบรรทุกมาเต็มคันรถนะคะแต่เกิดจังหวะที่มันเบรกแตกขึ้นมาไปพุ่งชนรถคันอื่นเก้าคันมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนแต่เคราะห์ดีที่มอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยบิดหนีไปได้ทันค่ะ
โอ้ชนยับเยินเลยคุณชิสา
อุ้ย ยิ่งกว่าในหนังนะคุณแต่นี่คือเหตุการณ์จริงค่ะ
เนี่ยฮะภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่ขับมาจอดติดไฟแดงตรงนี้ที่บริเวณแยกท่าพระตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบันทึกวินาทีที่รถพ่วงบรรทุกหินเต็มคันรถขับมาจากอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าไปโคราช จังหวะที่รถพ่วงเนี่ยมันลงจากสะพานก่อนถึงแยกไฟแดงประมาณสักสี่ร้อยเมตร
ค่ะ อ่า
ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพเกิดเบรกแตกกันคุณชิสา
โอ้โห
พุ่งไปชนเต็มๆอ่ะโอ้โหเสียหายรวมประมาณสักเก้าคัน
ค่ะ เราสงสารเก๋งคันนี้โดนอัดยับเลยค่ะ
โอ้โห บี้เลยครับโดนบี้ขยี้เละอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ค่ะ เออมีคุณแก่ด้วยนะ
คือมีคุณตาคนหนึ่งอายุประมาณสักหกสิบปีขับมาคนเดียว
อุ้ย
ได้รับบาดเจ็บด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็รีบนำอุปกรณ์ตัดถ่างนะ
อืม
นำตัวคุณตาเนี่ยส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนเลย
แต่จังหวะที่รถคันนี้เบรกแตกมาคุณสังเกตมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงเสื้อม่วงเนี่ยค่ะ
นี่ เออ
เหมือนเขาหลบได้ทันอ่ะแบบได้ยินสังเกตมาว่าน่าจะมีรถข้างหลังมาเขาก็เลยเบี่ยงเลนออกเนี่ยเนี่ยตามองแล้วแล้วก็รีบบิดไปอ่ะ
นี่นี่นี่จังหวะเนี้ย โอ้โห โอ้โห
มันหวุดหวิดนิดเดียวจริงๆค่ะโอ้โหทำให้เธอเนี่ยรอดตายไปได้ค่ะคุณ
ครับ อืม
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองแล้วชาวบ้าน
อ่ะไปถามชาวบ้านในพื้นที่หน่อยเขาว่ายังไงบ้างกับพื้นที่ตรงนี้น่าสนใจฮะเขาบอกว่าหลังจากมีการสร้างสะพานก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะว่าพอรถเนี่ยมันลงจากสะพานมันเป็นทางลาดชันลงมาไง
เขาก็บอกนะ ค่ะ
แล้วยิ่งอยู่ใกล้แยกไฟแดงถนนมิตรภาพทำให้เวลาเออเออไฟเขียวเนี่ยรถมันจะเร่งเครื่องเพื่อให้ทันสัญญาณไฟ
อ่า
คือเรียกได้ง่ายลงจากสะพานเพื่อที่จะไปต่อให้ทันไฟแดงไฟเขียว
อ่าฮะ
อ่าถ้ายิ่งถ้าไฟเขียวอยู่เขายิ่งรีบเร่งลงมาเพื่อให้ทันไฟเขียวจะได้ไม่ต้องติดไฟแดง
มันก็เลยมีแรงส่งมันก็เลยยิ่งเกิดอุบัติเหตุง่าย
นั่นแหละครับเอางี้เป็นห่วงจริงๆเลยนะอาจจะต้องมีสัญญาณอะไรให้มันชัดเจนหรือว่าอาจจะต้องวางเรื่องกฎกติกาของการจราจรตรงนั้นใหม่
ลูกระนาดช่วยได้ไหมไอ้ที่
เป็นไปได้
ขับไปแล้วตึดๆๆๆนะคุณอะ
โอ้โหดังตึกตึกตึก
<laughs> นั่งไปแล้วไส้เลื่อนเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าทำแล้วมันอุบัติเหตุลดลงก็ถือว่าน่าพิจารณาดู
เนาะอ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องต้องพิจารณาเรื่องนี้หน่อยนะเรื่องของลูกระนาดที่ทำให้ไส้เลื่อน
โอ้โหแต่ดูสภาพเก๋งคันนี้
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
คุณเราก็พูดเล่นสนุกสนานไปแต่คือมันก็ช่วยทำให้ชะลอได้เออเอาไปดูเรื่องราวดีๆทำให้เรารู้สึกว่ามีกำไรกันบ้าง
เออแต่เรื่องมันเรื่องซีเรียสนะ อืม ยังไง
ก็คือเรื่องของการสร้างอาชีพไง
อ๋อ
เมื่อวานนี้คุณจูด้งเขาได้พาเราไปดูการทำงบน้ำตาลอ้อยกันไปแล้ว
วันนี้จะไปทำ
วันนี้พาไปดูการทำกระยาศาสตร์เออที่จังหวัดสุโขทัย
ที่จังหวัด อ่ะงั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัดทั่วไทย
สะบัดทั่วไทย
สะบัดทั่วไทย ตอนที่แล้วผมพาไปดูการหีบอ้อยแบบโบราณเพื่อทำงบน้ำตาลอ้อยของชาวบ้านที่วัดสามพวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยแต่ว่าวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมงานบุญของชาวบ้านที่นี่นั่นก็คือการทำขนมกระยาศาสตร์ครับชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันทำกระยาศาสตร์เพื่อขายหาเงินมาสร้างโบสถ์หลังใหม่ครับ
ตอนนี้ผมอาสามาตำงานะครับ เดี๋ยวถ้าอีกสักพักแล้วเนี่ยเขาก็จะเอา ไปล้างร่อนเปลือกออกคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ห้ามตำแรงนะ แม่ๆเขาบอกอย่าตำแรงเดี๋ยวมันแตกครับ อันนี้คือเราหลังจากที่ตำแล้ว
จ้า
เราก็เอามาล้างเพื่อจะเอาเอานี้ออกใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ออกครับแน่แน่มันจะออกแบบนี้เนี่ย
นี่
นี่นี่ มันจะออกไปแบบนี้เอาน้ำใส่อีกไง
อ๋อ อ๋อจนกว่าไอ้อันนี้มันจะหมด
จ้าจนกว่าจะหมด จ้าแล้วก็หมดแล้วเราก็ไปคั่ว
โอ้หมดแล้ว งาที่สะอาดเอี่ยมพร้อมที่จะเอาไปคั่วแล้วนะครับ
จ้า
นี่ครับคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปครับคุณแม่ฮะทำอะไรต่อฮะ
ครับ คั่วค่ะ
ก็คือหลังจากที่เราเอาไปล้างแล้วคุณผู้ชมมันก็ยังมีความเปียก
จ้าความเปียกเดี๋ยวความร้อนนึงเดี๋ยวก็แห้ง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคั่ว นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งวัตถุดิบที่สำคัญของกายศาสตร์ก็คือข้าวเม่านั่นเองต่อไปนี้เขาทำอะไรครับคุณป้า
ทอดทอด คั่ว
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับแม่
คั่วถั่ว
ถั่วลิสงเนาะ คั่วแห้งๆแบบนี้ครับไม่ต้องใส่น้ำมันนี่ครับคุณผู้ชมพอคั่วไปสักพักสีมันก็จะเหลืองๆแบบนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับถั่วที่ผมคั่วเมื่อกี้จนได้ที่แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาล่อนเพื่อเอาเปลือกออกใช่ไหมครับคุณแม่ที่เห็นเนี่ยคุณแม่เขาใช้วิธีกำแล้วก็ปล่อยเอาอันนี้มันออกยังไงครับเปลือกเอาออกจากไอ้นี่ยังไง
อ๋อ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ระหว่างที่ผมไปช่วยทำนู่นทำนี่อีกมุมหนึ่งก็กำลังง่วนกับการเคี่ยวน้ำตาลอยู่เลยครับ
อันนี้เราผสมอะไรไปบ้างฮะ
อีผสมกะทิน้ำอ้อยแบะแซ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับแม่
ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ขั้นตอนต่อไปครับคุณแม่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ น้ำผึ้งเราจะเทไปในนี้
การทำกระยาศาสตร์เนี่ยต้องแข่งกับเวลาไปหมดเลยนะครับขั้นตอนนี้พอเทส่วนผสมแล้วต้องรีบคลุกกับน้ำตาลให้เนื้อเข้ากันถ้าชักช้าไปน้ำตาลจะแข็งตัวส่วนผสมจะไม่เข้ากันถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับพอผมเทลงไปแล้วแม่ฝ่ายขึ้นพิมพ์เขาจะใส่ถุงมือแล้วก็เตรียมกดยาศาสตร์แบบนี้นะครับ
ทำยากขนาดนี้ขายแค่แผ่นละสิบบาทเท่านั้นครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับได้มาทำขนมกายศาสตร์วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ๆมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยสนุกมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ผมจูด้งลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับขอตัวไปทำต่อก่อนนะครับคุณผู้ชมออเดอร์เยอะโอ้ยต้องรีบทำต้องรีบทำไม่ได้กี่ออเดอร์เนี่ย หกพันออเดอร์เลยเหรอโอ้เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมโอ้ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
โอ้ดิฉันชอบเหลือเกินน้องจูด้ง
ดูเขาดีดนะ
ฮะ
ก่อนที่เขาไปถ่ายสกู๊ปเขากินใบกระท่อมมาก่อนหรือเปล่า
<laughs> เขาได้ตื่นเต้นไงได้เห็นกระบวนการทำแถมมีออเดอร์เยอะอีกต่างหาก
โอเค
กายศาสตร์เป็นอะไรกับกายสิทธิ์
เออ <laughs> อย่าโยนเร็วอย่างนี้สิตกใจอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
อยากรู้
เอาละครับมาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุคือมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งกำลังจัดของอยู่หลังรถกระบะและจอดอยู่ข้างทาง
ค่ะ อืม
อยู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ
อุ้ย
คุณดูแล้วกันวินาทีชีวิตไหมล่ะ
จริงๆค่ะ
เฉียวไปนิดเดียวคือจัดของอยู่ท้ายรถกระบะดีๆ
ค่ะ
ก็เนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอก
เออ
แต่ด้วยความที่ว่าจอดอยู่ข้างถนนเพราะฉะนั้นเนี่ยความอันตรายมันมีอยู่แล้ว
ค่ะ พอรถใหญ่สวนมาอีกไง
แล้วนี่รถใหญ่วะวิว
อุ้ย
วิ
ดีนะ
ขนแขน stand up
ใช่ไหมคะ
ดูสิ
รถมันดูดด้วยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้โห เนาะ
ค่ะ
อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับเอามาให้ดูนะฮะเตือนภัยนะครับจากแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ข่าวด่วนคลิปเด็ด Facebook สองครับ
เรื่องชมดูความน่ารักของน้องแมวตัวนี้หน่อยมันอ้อนอยากจะไปเที่ยวด้วย
ครับ อ๋อเหรออ่ะคุณผู้ชมรายการต่อไปรออยู่แล้วข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้หมดเวลาของเราต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หืม พูดคะก่อน คะ เออคะอีกทีคะ พูดคะก่อน คะ เออคะอีกทีคะ เออ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง